จากที่กลุ่มเราคุยกันนะคะ ความคิดอะไรที่ทำให้ไม่เกิดผลก็คืออันดับแรกก็คือการคิดในแง่ลบ คิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไปก่อนนะคะ อาจารย์เดชาก็ยกตัวอย่างในบุคคลในพระคัมภีร์ค่ะ ในกันดารวิถีเรื่องของการที่เข้าสู่แผ่นดินคานาอันนะคะ ก็จะมีโยชูวากับคาเลบเท่านั้นที่เชื่อว่าในแผ่นดินที่พระเจ้าบอกให้เข้าไปก็ดีแน่นอน แต่ว่าผู้ติดตามอีก 14 คนเนี่ยแบบว่ามีแต่ความกลัวแล้วก็คิดในแง่ร้ายว่ามีแต่คนตัวใหญ่เข้าไปต้องตายแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นทำให้แบบว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปในแผ่นดินคานาอันได้ก็คือไม่เห็น สิ่งที่ดีที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ค่ะสองก็คือคิดในแง่ร้ายก็คือไม่ว่าจะอะไรก็แบบคิดในแง่ร้ายไปก่อนก็คือขาดความเชื่อค่ะ อันดับที่3คือคิดแต่เรื่องที่ไร้สาระ อันดับ4ก็คือมีอคติปฏิเสธทุกคำพูดหรือคำแนะนำของคนอื่นค่ะ กับสำหรับคนที่แบบเราไม่ชอบเนี้ยเราก็จะไม่ฟังเลย อันดับที่5ก็คือความโลภค่ะ ความโลภก็คือยกตัวอย่างเช่นแบบว่าหนูก็มีประสบการณ์ในการที่แบบเล่นหุ้นใช่ไหมคะ เราซื้อแล้วเราก็แบบพอมันเห็นหุ้นขึ้นเนี่ยเราก็โลภแบบอยากจะให้มันขึ้นอีก จนสุดท้ายเนี่ยมันลงจนทำให้เราขาดทุนค่ะ ข้อ4ก็คือข้อ5ข้อ6ก็คือการดื้อกับพระเจ้าก็คือไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็อย่างที่มิวได้ยกตัวอย่างพระคัมภีร์ก็คือ เนื้อหนังต่อสู้กับพระวิญญาณใช่ไหมคะถ้าเราดื้อกับพระเจ้าเนี่ยเนื้อหนังก็จะทำงานจะทำให้เราทำอะไรไม่ได้เลย ข้อ7ก็คือจมอยู่กับแต่ปัญหาของตัวเองทำให้เราแบบไม่สามารถที่จะก้าวต่อไปได้ สุดท้ายก็คือ หมดละค่ะ ส่วนความคิดที่ไม่ทำความคิดที่ทำให้เกิดผลก็คือ1คิดในแง่ดีมองโลกในแง่ดี2เชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังพระวจนะพระเจ้าแม้ว่าจะมองไม่เห็นแต่ว่าเชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าพูดไว้เป็นจริงเสมออันที่3คือการให้อภัยผู้อื่นค่ะอันดับที่4สัตย์ซื่อในการถวายสิบลดหรือการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอันดับที่5ก็คืออยากแบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่ให้กับผู้อื่นหนุนใจผู้อื่นเสมออันดับ6ก็คือ คิดถึงพระเจ้าตลอดเวลาค่ะอันดับ7ไม่ทำตามคำแนะนำของคนที่ไม่ดีและไม่อยู่ไปในที่ที่อโคจรหรือในที่ที่คนไม่ดีอยู่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายหนูคิดว่าการที่เราจะเกิดผลได้ก็คือเราต้องรู้จักบังคับตนค่ะในผลของพระวิญญาณทั้ง9ข้อข้อสุดท้ายคือการรู้จักบังคับตนถ้าเราบังคับตนเองได้เนี่ยเราก็จะมีผลของพระวิญญาณทั้งหมดเลยทั้งความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความดีความปราณีความสัตย์ซื่อการความสุภาพอ่อนน้อมค่ะเราก็จะมีทั้งหมดเลย ค่ะ
อืม